สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งพ่อแม่พันธุ์เป็ดพันธุ์ปากน้ำ แล้วก็ สิพาไปเบิ่งลูกเป็ดที่ผมฟักไว้ครับ เป็ดพันธุ์ปากน้ำออกมาหลายแล้วครับ หลังจากที่เปลี่ยนตู้ฟักมาใหม่ ซื้อตู้ฟักมาใหม่ตู้ฟักรอบนี้ก็ได้ลูกเป็ด หลายตัวครับ เป็นหลายตัว ตู้ฟักของบ้านสวนกับโปโลยี่ห้อนี้ดีครับยี่ห้อนี้ดี เพิ่นบริการดีครับ เพิ่นสั่งเพิ่นเพิ่นอยู่กับบิน ปาจีนนี่แหละครับ สั่งเพิ่นเพิ่นเอามาส่งให้ฟักแล้วดีครับยี่ห้อนี้ ดี นี่ครับเป็ดพันธุ์ปากน้ำเป็ดพันธุ์พื้นเมืองครับ เป็ดพันธุ์พื้นเมือง ลูกเป็ด รอบนี้ก็ ประมาณ อาจจะประมาณสิบกว่าตัวครับเพราะผมเอาไข่ใส่ หลายฟองหลายพันเนาะ พันธุ์ปากน้ำก็ ประมาณสิบห้าสิบหกตัวสิได้อยู่ครับ สิบหกตัว ก็ สีขายครับลูกเป็ดชุดนี้ก็ผ่านเจ็ดมือไปแล้วก็สีขาย หาที่อยู่ใหม่ครับให้ เพิ่นเอาไปขยายพันธุ์ครับไปอนุรักษ์ต่อครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็สิพาเบิ่งลูกเป็ดครับลูกเป็ดพันธุ์ปากน้ำ เป็ดที่ผมฟักไว้ครับ เดี๋ยวก็สิเปิดเอา ออกครับออกไป ไว้ตู้อนุบาล มื้อครับเพราะว่าบางตัวออกมาแต่เมื่อวานครับ เดี๋ยวเปิดเบิ่งกันครับ มี สายพันธุ์หยังแหน่ครับ ปากน้ำ หนึ่งครับ ปากน้ำ สองนี่ก็ปากน้ำครับ สอง ปากน้ำสาม ปากน้ำ ปากน้ำสี่ ปากน้ำห้า ปากน้ำหก ปากน้ำเจ็ด ปากน้ำแปด ปากน้ำเก้าครับ ปากน้ำสิบ ปากน้ำสิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดแล้วก็ปากน้ำสิบสอง ตัวนี้นะสิเป็นมันหลาดผสมครับตัวนี้ มันหลาดผสมครับ พันธุ์หยังครับ บ่อยากด่างๆครับมันเป็นมันหลาดผสม แล้วก็ปากน้ำกำลังสีสีฟักอยู่ตัวหนึ่งครับกำลังสีฟักอยู่ตัวหนึ่ง ก็นครปฐมตัวหนึ่งครับนครปฐม นครปฐมตัวหนึ่ง อีเหลียงสี่ครับสี่ตัว รอบนี้ รอบนี้ฟักดีครับอีเหลียงสี่ตัว กำลังสีออกมาขนบ่ทันแห้งอีกตัวหนึ่งครับสำหรับเป็ดอีเหลียง นะครับ เดี๋ยวสิเอาไปไว้อนุบาลก่อนครับ ใครสนใจก็สอบถามลูกเป็ดได้เด้อครับนี่ก็ อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ ปากน้ำหรือนครปฐมครับกำลังสี เจาะปากอยู่นี่เป็นอีเหลียงครับกำลังเจาะปากครับนี่ ปากอยู่ นี่ก็ วันที่ยี่สิบสามก็เจาะเกือบหมดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับ เป็ดทั้งหมด ครับอีกชุดหนึ่งครับ หนึ่งที่เจาะปากเมื่อกี้นี่ครับที่ออกครับชุดที่ออกมาเมื่อกี้ครับ เป็นปากน้ำซองแล้วก็ อีเหลียงซองครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ